ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ พาก็พาทุกคนมาไหว้สักการะพระแม่โสมาสีวิกานาคเทวีนั่นเองนะคะ ซึ่งองค์นี้จะประดิษฐานอยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะ องค์นี้เป็นองค์แรกนะคะที่พาได้สั่งทำนะคะ เป็นองค์พระแม่โสมาสีวิกานาคเทวีนั่นเองนะคะ และตรงที่เทวสถานตรงนี้นะคะ จะมีแม้กระทั่งพระศิวะนะคะ หรือพระแม่การเยนั่นเองนะคะ ใครที่อยากมาขอพรอยากให้สมหวังตามปรารถนานะคะ ก็สามารถที่จะมาขอพรตรงนี้ได้นะคะ รับรองเลยนะคะ หลายๆคนที่มาขอพรตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะมาขอพรกับพระศิวะเอ่ยหรือพระแม่โสมาสีวิกานาคเทวี แม้กระทั่งองค์ปู่องค์ย่านะคะ หลายคนประสบผลสำเร็จแล้วกลับมาบวงสรวงหรือกลับมาถวายต่างๆ ตามที่ตัวเองสัญญาไว้หลายๆคนนะคะทำให้ตรงเทวสถานตรงนี้นะคะ ได้สร้างใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้พาเองก็เช่นกันนะคะ ได้มาขอพรไว้จนประสบผลสำเร็จนะคะ พาจึงได้นำอัญเชิญพระแม่โสมาสีวิกานาคเทวีนะคะ และตอนนี้นะคะ พากำลังจะสร้างพระแม่กาลิเยสูงประมาณ 9 เมตรนั่นเองนะคะ ใครอยากร่วมศรัทธาร่วมทำบุญนะคะ หรือใครอยากมาขอพรตรงนี้นะคะ สามารถมาร่วมขอพรได้นะคะ อยู่ที่อำเภอคงเทวสถานพระแม่กาลิเยนะคะ จังหวัดโคราชของเรานั่นเองนะคะ ใครที่ศรัทธานะคะ สามารถมาไหว้องค์ปู่องค์ย่าได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญนะคะ หรือว่าอยากมาตรงนี้นะคะ อยากทราบพิกัดนะคะ ขอ สามารถติดตามพาได้เลยนะคะ ที่ช่องทาง TikTok CEO Phakhwan นะคะ หรือว่า Facebook ก็ขวัญลดารุ่งเรืองกิจจา Boss Phakhwan นะคะ หรือช่องทางYouTube นี้เลยนะคะ สามารถติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ เพื่อท่านจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าใครอยากทราบอะไรนะคะ เกี่ยวกับองค์ปู่องค์ย่าว่าตั้งอยู่ที่ไหนหรือสามารถติดตามเราได้ค่ะ เราจะพาทุกท่านสายโมนะคะ ไป บูชาหรือว่าไปทำการสักการะที่ไหนก็ติดตามได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ